ส่วนกระทรวงอวเมื่อวานครับนะเราเห็นเมื่อสักครู่นี้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ แต่เด็กๆนักเรียนนักศึกษาที่อยากเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ทีนี้
อืม
นะโครงการ New Generation Trader NGT กลับมาอีกครั้งนะ
ค่ะ
สนับสนุนการทำธุรกิจอย่างมืออาชีพให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดสินค้าท้องถิ่น
อืม
สินค้าการเกษตรสินค้าอัตลักษณ์ของไทย
ค่ะ
ไปสู่เวทีธุรกิจเศรษฐกิจในตลาดโลก
ค่ะ
ไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎีแต่ลงมือทำจริง
เออ
คนเข้าโครงการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในวงการฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้ฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอว
ออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ต่อการแข่งขันของภาค
ค่ะ
คุณศุภมาสอิสระภักดี
ธุรกิจ จะต้องมีความ
ค่ะฝึกทำ
นะ
เข้าใจที่
ธุรกิจออนไลน์แบบเรียนจริงทำจริงขายจริงด้วยค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นที่3แล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นรุ่นที่3แล้วเดี๋ยวลองฟังรายละเอียดเพิ่มเติมจากท่านรัฐมนตรีฮะ
ออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ต่อการแข่งขันของภาคธุรกิจ ผู้ผลิตจะต้องมีความเข้าใจทิศทางของผู้บริโภคและพร้อมปรับตัวอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการใช้เทคโนโลยีเพื่อส่งเสริมการขายสินค้าและบริการ สร้างการรับรู้ยังกลุ่มเป้าหมายเป็นวงกว้าง ซึ่งเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนประเทศ ดิฉันได้มีนโยบายเรียนดีมีความสุข มีรายได้ที่มุ่งเป้าหมายส่งเสริมการพัฒนานักศึกษาอย่างรอบด้าน เรามุ่งเน้นพัฒนาการเรียนรู้แบบ lifelong learning หรือว่าการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยเน้นให้มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่สำหรับคนทุกช่วงวัย คนวัยทำงานก็สามารถที่จะกลับมา up skill re skill new skill ความรู้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มทักษะนำไปใช้ทำงานได้
เนี่ย
อืม
คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยความรู้
ออนไลน์
ค่ะ
ด้วยทักษะ สำหรับยุคใหม่เนี่ย มันคือทางรอด
ค่ะ
ของเศรษฐกิจไทย
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการเพิ่มจำนวนการผลิตอย่างเดียว
อืม
แต่ความคิดสร้างสรรค์เทคโนโลยี AI robot พวกนี้
อืม
เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
แล้วคนที่จะมาทำธุรกิจนะ ก็จะต้องเรียนรู้เรื่องเหล่านี้
อืม
ตั้งแต่ในระดับสถานศึกษา
ค่ะ
อันนี้กระทรวงอวเนี่ยเขาก็เลยมีโครงการ เพราะต้องการเตรียมคน ให้ออกไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะจึงมีโครงการแบบนี้นะ Lifelong Learning มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ของคนทุกช่วงวัย นักศึกษาผู้ประกอบการประชาชนกลับมา up skill re skill ทักษะได้
ค่ะ
นะพูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบอันนี้ความเห็นผมนะเหมือนกับกำลังทำมหาลัยเนี่ยให้เป็น แบตเตอรี่สำรอง
อืม
นะคือ หมดพลังงานเมื่อไหร่กลับมาชาร์จเอาความรู้ใหม่ๆแล้วกลับไปสู้รบในทางธุรกิจเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นบทบาทของกระทรวงอวยุคใหม่ครับ แล้วเอาไปเสริมภูมิปัญญาสินค้าท้องถิ่นให้ไปสู่ตลาดโลกได้
อืม
นะอันนี้อบรมมาเป็นรุ่นที่3นะ NGT รุ่นที่
ค่ะ
3นะก็ออกแบบมาเป็นการเฉพาะเลยนะหลักสูตรนี้ 4,000 คน
อืม
นะ ได้คนที่เข้ามาเรียนรู้จากผู้ประกอบการและมีการลงมือทำจริง
ค่ะ
นะมีกองทุนมีการลงทุนพัฒนาสตาร์ทอัพต่างๆนะ
อืม
อันนี้รัฐมนตรีกระทรวงอวฮะคุณศุภมาสอิศรภักดีนะคือจะเห็นความหลากหลายของเศรษฐกิจบ้านเราฮะ
ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆนะอย่างเมื่อวานนี้รัฐมนตรีแรงงานก็ไปโรงงานที่ใช้ robot AI นะก็กำลังพยายามเปลี่ยนผ่านนะในขณะที่ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นก็เป็นทุนทางวัฒนธรรมนะ